สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีพฤษภ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็เป็นเดือนแห่งความรัก ชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่เกิดความมั่นคง เป็นคนขรึมๆ ดูจะเข้าใจยาก ไพ่ชุดแรก The World The Magician The Star ชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกกุมภาพันธ์ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เดือนแห่งความรักนี้ ชาวพฤษภก็นับว่าอยู่ในช่วงเวลาที่มีความเจริญรุ่งเรือง มีความอุดมสมบูรณ์ คุณได้ทั้งไพ่ The World The Magician และ The Star มาพร้อมๆกันในชุดแรก มันแสดงผลออกมาว่าคุณจะใช้ความสามารถสติปัญญาของคุณในการที่จะสร้างสรรค์งาน หรือว่าอาจจะมีลางสังหรณ์ที่ดีในการที่จะคาดการณ์สิ่งต่างๆ การทำงานก็เป็นไปอย่างเข้าหูเข้าตาเจ้านาย มีเกณฑ์ได้รับการชื่นชม ได้รับการโปรโมท สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการประสบความสำเร็จที่จะก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ชุดที่สอง Page of Cups สองเหรียญ และไพ่ห้าดาบ ในช่วงครึ่งแรกเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารในบ้าน อาจจะประสบความสำเร็จได้รับการชมเชยยกย่อง หรือว่าสอบเรียนแข่งขันได้ที่ตำแหน่งดีๆ ในอีกทางหนึ่งสำหรับครอบครัวที่อยากจะมีบุตรหลานเพิ่ม ก็มีโอกาสที่จะได้บุตรเข้ามาเชยชม และในช่วงระยะเวลาเนี้ย สำหรับตัวคุณเองแล้วมันเป็นช่วงที่มีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นคุณต้องควบคุมกระแสการหมุนเวียนเงินให้ดี เพราะถ้าหากคุณปล่อยปะเนี่ยมันอาจจะเกิดการสะดุดติดขัดขึ้นมาได้ ในช่วงนี้ถึงแม้ว่าเกณฑ์ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่ดี แต่มันก็เป็นไปได้ด้วยตัวคุณเองเท่านั้น เนื่องจากว่า ในภาพคุณได้ไพ่ห้าดาบในตำแหน่งที่หกเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่เขาทิ้งดาบแล้วก็เดินจากไป โดยที่คุณถือดาบอยู่เพียงลำพัง มันก็แสดงให้เห็นว่าในช่วงระยะเวลาเดือนกุมภาเนี่ย การที่หวังจะไปพึ่งพาใครมันคงเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเงินเงินทองทองด้วย ชุดที่สาม ไพ่สามถ้วย Knight of Swords Page of Wands ไพ่ได้เตือนขึ้นมาว่าคุณคงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะไป เฉลิมฉลอง เพราะว่า ไพ่ที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรือง อาจจะได้โปรโมท หรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดการเฉลิมฉลอง แต่คุณได้ไพ่สามถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งที่เจ็ด มันเป็นตำแหน่งที่ว่าคุณคงจะต้องระมัดระวังควบคุมอารมณ์ อย่าให้ไปเหลิงกับความสำเร็จที่ได้มามากเกินไป นอกจากนี้ในช่วงระยะเวลาเดือนกุมภาเนี่ย คุณก็จะเหมือนกับได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ หรือเริ่มต้นงานใหม่ๆ คุณได้ไพ่ Page of Wands ตำแหน่งที่เก้า คู่คู่กับ Knight of Swords ในตำแหน่งที่แปด มันเป็นตำแหน่งของการที่จะต้องบุกเบิกฝ่าฟันปัญหาในกิจการงานของคุณน่ะที่ได้รับมอบหมายมาด้วยพละกำลังแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ ตำแหน่งที่สิบ สามไม้เท้า ตำแหน่งนี้บ่งชี้เลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายงาน ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่มีความสำคัญ หรือว่าคนที่มีกิจการค้าขายธุรกิจส่วนตัว ก็กำลังเล็งหาลู่ทาง หรือวางแนวทางที่จะขยับขยายธุรกิจให้ใหญ่โตขึ้น สรุปภาพรวมในช่วงครึ่งเดือนแรกกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีพฤษภก็ จะเริ่มต้นเดือนด้วยความสุขสบายใจ มีความอุดมสมบูรณ์ มีข่าวดีๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องงาน แล้วก็ คนที่ทำงานอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าคนที่ทำงานค้าขายหรือกิจการส่วนตัวก็กำลังมีโอกาสที่จะขยายงานออกไป แต่อย่างไรก็ตาม คุณก็คงต้องระมัดระวังในเรื่องการหมุนเวียนเงินทอง เพื่อที่จะไปลงทุนหรือจับจ่ายใช้สอยในบางเรื่องเอาไว้ให้ดี เพราะว่าหากคุณปล่อยปละ มันก็อาจจะทำให้เกิดการสะดุดขึ้นมาได้ แล้วในช่วงระยะเวลาเนี้ย การที่คุณจะหวังไปพึ่งพาใคร มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ การที่เราจะไปเชื่อถือสิ่งใดๆ ก็ขอให้ท่านตั้งสติให้ดีก่อน แล้วก็ ลองคิดตรึกตรองดูว่าสิ่งเหล่านั้นจะช่วยให้ชีวิตเราดำเนินไปในทิศทางที่ดีหรือไม่อย่างไร สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็น ก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้เกิดความสุขความเจริญรุ่งเรือง สิ่งใดที่เป็นเรื่องร้ายที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมา ก็ขอให้เราลองคิดตรึกตรองระแวดระวัง และเพื่อที่จะหาทางหลีกเลี่ยง และป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีกับตัวเรา คนเราต่างมีช่วงเวลาที่ ดีและร้ายต่างกันไป ซึ่งก็สุดแล้วแต่ว่าช่วงใดบุญกุศลที่ติดตามเรามาจะแสดงผลมากกว่า หรือช่วงใดเคราะห์กรรมหรือกรรมเวรที่เราได้สั่งสมมา มันจะแสดงผลออกมามากกว่า โดยผลจากเคราะห์กรรมก็อาจจะเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว เกิดตรวจพบโรคร้ายหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศล และสร้างทานบารมีที่จะมาช่วยหนุนนำและทุเลาเคราะห์กรรมลงไปจากตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เพื่อเป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมสติเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเป็นลางดีหรือลางร้าย พร้อมถอดรหัสเลขมงคล จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจพระคาถาเดิมๆ และการทำนายฝัน ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่ลงไว้ในช่องได้เลยนะครับ สำหรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขเจริญเจริญเจริญกันยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ